แต่สะอ่อนเถอะพี่น้อง คือเห็ด มึงเนี่ย อันนั้นก็เอาดอกนุ่มๆ ดอกมันเฒ่าเขาก็บ่เอา มึงแน่ ใหญ่คือลมบ่พี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุขคน วันนี้ยายพรจะพาเข้าเห็ดนะคะ มาเบิ่งยายพรเก็บเห็ดพี่น้อง ไลฟ์สไตล์ยายพรสวีเดนสิพาเข้าป่าจ้ามื้อนี้ วันนี้มีแดดพอรำไร แดดน้อยๆ แดดคือฝนสิตกพี่น้อง ครึมๆ ฝนสิตกนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งป่าข้างหลังนี่ล่ะจ้ะ เห็ดทุกปีมันออก ป่าโล่งๆ จังซี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย นั่นดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้า แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย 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 ดอกนี่แต่ฮักแต่ โอ้ย ขี้ควายก็มีพี่น้อง <laughs> ดอกนี่แต่ฮักแต่พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย มีหอดแมงงอด งามบ่ สวยมากค่ะ สวยมาก โอ้ยเนาะ เนี่ย ดอกนี่หนอนกินพี่น้อง เบิ่งดอกนี่บัดนี้ เนี่ย เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บง่ายๆ เนาะ เห็ด อันดึงขึ้นมาโลดไหมพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ได้อีกแล้ว นี่อีกดอกนี้ ดอกนี้ขาไม่อ้วนเหมือนเพื่อนเลย ดอกนี้ขายาวพี่น้อง ขายาว ยุ่งไหม โอ้ย ดอกนี้สิเฒ่าแล้วพี่น้องจ้า นี่ละจ้า เก็บเห็ด นี่จ้า ดอกหนึ่ง เกินอยู่ใต้ต้นสน โอ้ย ยุงแหม <laughs> โอ้ย เนาะพี่น้อง นี่จ้า ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้ขาใหญ่แฮง โอ้ย โอ้ย ยุงกัด ยุงกัด โอ้ย เนาะพี่น้อง ขนาดเดินเดินได้นี่ยังมียุงมึงเนี่ย เบิ่งป่าเก็บเห็ดยายพรโล่งไหมคะ โล่งมากค่ะ ป่า เก็บง่ายๆ พี่น้อง ป่าโล่งคือหยัง มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเนาะ เห็ดก็ดอกงามๆ จ้ะ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่มันอีกก่อนจ้ะ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง เจ้าสะออนนำข่อยบ่นี่ โอ้หลาล่า ขาบักยาวเลยนี่ โอ้ย ดึงบ่ขึ้น <laughs> ขายาวเลย โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแหน่ ป๊าดโถ ขายาวเลยนี่ดอกหนึ่งนะจ๊ะ นี่ดอกหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเนาะ เนี่ยจ้ะ ลงไปนู้นดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ป้าดอกนี้ยังงามเลยนะคะ อย่างสวยงามเลยค่ะดอกนี้สวยงามมาก นู่นดอกนั่นกระเถาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยดอกนี้งามแห้งพี่น้อง มึงเนี่ย สวยงามมาก มึงเนี่ย ปัดติโถดอกยังงามเลยค่ะเนี่ย นี่อีกสองดอกพี่น้อง นี่นะจ๊ะอีกสองดอก เรื่องพี่น้องจะ สองดอกสองดอก สวยงามมาก คู่กันลงซองพี่น้องอู้หูหูมีหอดตัวหนอนบัดนี้มึงเนี่ย แบ่งกันนะ โอ้ยลูกมันกำลังขึ้นมาอีกด้วยเนี่ย โอ้ย ตาสะอ่อนเถอะพี่น้องคือเห็ด มึงเนี่ย อันนั้นก็สองดอกแต่ว่าดอกหนึ่งอ่ะโดนหนอนกินไปแล้วดอกนี้ก็โดนหนอนกิน โอ้ยสวยมาก สวยมากพี่น้องจ้า โอ้ยนู่นอีกสองดอกอีกสามดอกพี่น้อง เป็นไงพี่น้องจ้า โอ้ยสะอ่อนน้ำยายพรบ่ เนี่ยอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็เกิดคู่อีกแล้วแฝดอีกแล้วค่ะ นี่ก็แฝดนะคะ แฝดนะคะโอ้ยงามหลายพี่น้องงามหลายมึงเนี่ย โอ้ยเนาะ คู่กันจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย โอ้ยเนาะสวยค่ะ สวยมาก นี่จ้ะดอกหนึ่ง หมุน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 วิธีเก็บเป็นไงตะปุตะปิใช่ไหมคะ โอ้ยดอกงามพี่น้อง จ้า บ่ขึ้นแหม โอ้ยตายมันต้องมาดูทุกวันใช่ไหมเนี่ยเนี่ยได้นี่แหละ สองดอกเล็กๆ ตุปุติปิเนี่ยพี่น้องงามบ่จ้ะ สวยงามมากโอ้ยสองโอ้ย มีอีกงามงาม มีอีกงามงาม พี่น้องหมุนบ่ จ้า ฝนตกเนาะ นั่นเฒ่าแล้ว กำลังตุมๆนี่ก็ตุม ที่นอนกินเขาเอาดอกนี้ละ ดอกนี้พอ กำลัง โอ้ยพี่น้อง เห็ดนะจ้าตัดขาเห็ดจ้าตัดขามันพี่น้อง นี่จ้ะใส่ตาไป พี่น้องดอกบักใหญ่ สะอ่อนซ่อนเห็ดเด้ นี่ค่ะ มีหนอนเราก็เอาทิ้งละค่ะ นี่ละค่ะ ตัดขาเห็ดค่ะ พี่น้องจ้ะ เนี่ย เสร็จแล้ว ตัดออกเลย พี่น้อง พี่น้อง นี่จ้ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ดูที่ อันนี้ดอกยาวๆ พี่น้อง มันเนี่ย ดอกยาวนี่ แต่กะ สวยมากครับ นี่นะคะ ก็ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย นี่ สะออน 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 อันนี้ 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 อันนี้แฝดค่ะ สวยไหมคะ สวยมากพี่น้องจ๋า นี่นะจ้ะ เต็มกะต่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หม่องเดียวนี่ละ ดอนนี่ละ เต็มกะต่าแล้ว เต็มกะต่าแล้ว
เต็มกะต่าเลยพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้เต็มกะต่าจ้า มีแต่ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ สะออนนำยายพรบ่ สำหรับคลิปนี้ยายพรก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ ด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยายพรจ้า บ๊ายบาย